เอายัง
เอาเลยเอาแล้ว
อันนี้นะ อันนี้ฟัน Wahl ถ้าจะเอาฟัน Union มาใส่เครื่อง Wahl รุ่น Super Taper หรือทั่วๆไปของ Wahl มีสายนะ อันนี้ฟันเดิมจะใส่ลงช่องพอดี พอฟัน Union ใส่ปุ๊บ ช่องของ Union จะแคบกว่าเล็กน้อยทำให้ใส่แล้วไม่ลง ต้องมีการปาดพลาสติกตรงมุมนี้ออกช่วย
อืม
เพื่อให้มันสามารถลงได้เนี่ย
แต่ถามว่าแนะนำไหมไปโมก็ไม่แนะนำนะ
คือถ้าเกิดใส่ฟัน Union คือถ้าเกิดปาดไปแล้วอ่ะ ต่อไปใส่ฟัน
อืม
Wahl ก็จะหลวม
อืม
ต้องอย่างนี้ เนี่ยมันจะไม่ลงเนี่ย มันจะลงไม่สุด
อืม
ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยมันลงไม่สุด
อืม ก็คือลงไม่ได้อะยังไงก็ลงไม่ได้
เนี่ยลงไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นของ Wahl ถ้าพอดีมันจะลงนี้ เนี่ย
อืมลง
เพราะฉะนั้นไม่พอดี
จบข่าว
<laughs>
อืม
เอาฟัน Wahl ใส่ได้ไหม ใส่ได้ เพราะช่อง Wahl กว้างกว่า แต่จะมีอาการหลวมนิดๆ
แสดงว่าถ้าใส่ไปแล้วก็อาจจะมีฟันสะบัดไปมา
เวลาวิ่งแล้วมันอาจจะ มีการคลอนตัวได้ในเวลาใช้งานนิดๆ
อืม
แล้วทำให้
มาถามว่าแนะนำไหม
ก็ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้ แต่ว่าต้องมีการหนุนเพื่อให้มันแน่นกว่านี้
อืม
ในการรองพลาสติกหรือผ้าขึ้นไปชั้นหนึ่ง <laughs> เนี่ยมันจะหลวมไหมทะลุขึ้นมาเนี่ยก้านตรงนี้ทะลุขึ้นมา
อืม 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 ก็จริงๆอ่ะใช้ฟันเดิมอ่ะดีที่สุดใช่
พอดีนะ เนี่ยอันนี้พอดีไม่ทะลุเนี่ยแน่นพอดี
อืม อืม อืม